ไปโน่นไปโน่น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 
เอ้ย ทำอะไรอ่ะ เราทำอะไรกับมันอ่ะ เอาเร็วมากินนมเร็ว โหน่าเก็บหาดไอ้ถุงมาใส่ทิชชู่ดิ ทิชชู่อะไรจะเยอะขนาดนั้น ให้มัน
อะไรอ่ะ ก็เก็บมาหลายของแล้วนะ
มีวันนั้นแหละที่ไลฟ์ YouTube แล้วรู้สึกว่าคนดูเยอะมากๆอ่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ ไม่มีแหละ เดี๋ยวถ้าไลฟ์สัก5 นาทีแล้วไม่มีก็จะไปแล้วเหมือนกัน ทำไมวะนะในห้องอะ
ถูกแล้ว
โอ้
เสร็จแล้ว
มานี่เร็ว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 
มีคนดูอ่ะ
ยังไม่มีสักคน วันนั้นยังมีคนดูเยอะเลยอะทำไมวันนี้ตั้งค่ายังไงวะวันนั้นอะ เออ มันแปลกเนาะวันนั้นคนดูแบบหันไปอีกทีนึงคือเท่าไหร่แล้วนะ20โอ้ยชนกล้องอีก
ไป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  ไปหาแม่แล้วปะ มันอยู่นี่มันเละหมดแล้ว
โอ้ มีแล้วหนึ่งคน
อะไรเนี่ย
อ่ะหน้าไปเปลี่ยนกรงเลย เอาอาหารไปไว้ในกรงใหม่เลย ก็เดี๋ยวเช็ดตัว สวัสดี7คนดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็ดตัวให้น้องๆกันนะคะ ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยกันหมดแล้วนะจ๊ะ ทีนี้ก็เหลือเช็ดตัวแล้วค่ะ จะเช็ดตัวให้พวกเธอแล้วค่ะ ฮะ ถาดพี่กาเอาไปล้างข้างล่างยังไม่ได้เอาขึ้นมา
ตรงอะไรมีข้างหลัง ตรงไปอยู่ซ้ายมือ
นี่เริ่มที่ตัวแรกเลยนะคะ น้องเต้าหู้นะคะ เต้าหู้มานี่เร็ว เต้าหู้มานี่เร็ว เต้าหู้มานี่ เต้าหู้มานี่ เด็กๆนะคะ มีชื่อว่าเต้าหู้ เต้าหวย cute dog thank you จริงๆนะไม่ใช่แบบว่าแค่ cute นะ ต้องบอกว่า very cute so cute เลยนะ น่ารักมาก น่ารักมากนะคะ เด็กๆเป็นสายพันธุ์ French Bulldog นะคะ ก็ใครที่ยังไม่ได้ติดตามกันนะคะ ฝากติดตามไว้ด้วยสำหรับช่องนี้เนี่ยได้ทุกเรื่องเลยนะคะ ทั้งความรู้ทั้งความน่ารัก ทั้งความบันเทิงได้หมดนะคะ ได้หมดเลย เพราะฉะนั้นก็ฝาก Subscribe ไว้ด้วยนะคะ เผื่อแบบว่าวันไหนแบบว่าอยากเลี้ยงหมาออนไลน์ก็สามารถที่จะเข้ามารับชมกันได้นะคะ อยากไลฟ์สดนะเหงาว่าอยากแบบว่ามีเพื่อนคุยอ่ะ เพราะว่า ไม่ได้ไลฟ์สดมานานมาก ไม่ได้ไลฟ์สดมานานมาก ดูเฉาก๊วยนี่ เจ้าเฉาก๊วยนี่ นี่ดุมาก เฉาก๊วย โอ้ย เฉาก๊วย โอ้ย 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 เฉาก๊วย เฉาก๊วยดุจังเลย โอ้ย เฉาก๊วยดุจังเลย
ไม่เจอหรอวะ
หาอะไรอ่ะ
ลงบันไดไปอยู่ซ้ายมืออยู่ใต้บ้าน
อ้าว ซ้ายมือใต้บ้าน มาเร็วๆ มาเร็วๆ ใครเข้ามาแล้วนะคะ คือดาวไม่เคย แล้วก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดผ่านช่องทางนี้สักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าจริงๆอ่ะอยากมาไลฟ์สดผ่านช่องทางนี้เป็นประจำ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนช่วยคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันได้ไหม นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะคะ ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า ไอ้น้อง ไอ้อ้วน เฉาก๊วย อย่าทำขาตั้งกล้องแม่แบบนั้น ไอ้เฉาก๊วย เริ่มดุแล้ว เริ่มดุหมาแล้ว น่าเอาผ้าสีฟ้ามาที่จะเช็ดตรงนี้แล้วมานั่งตรงนี้แทน น่าผ้าเช็ดเท้าสีฟ้า เดี๋ยวเช็ดก่อน เช็ดทำความสะอาดก่อนแล้วเดี๋ยวตัวเองจะมานั่ง ใคร มาค่ะมาค่ะมาค่ะใครเข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมพูดคุยกันเข้ามานะคะฮัลโหลใครเข้ามาแล้วอย่าลืมพูดคุยกันเข้ามานะคะสวัสดี20คนดูด้วยโอ้โห มีคนดูถึง20คนแล้ว เลิศมากนะคะเลิศมากทำไมเอียงเอียงอะ ทำไมเอียงเอียงอะ ได้ โอเคทักทายขอบคุณค่ะ ยินดีกับการทักทายในครั้งนี้มากๆเลยนะคะอันนี้น้องเฉาก๊วยค่ะไปเปลี่ยนน้ำได้ปะ
ว่าไม่ใช้นะ
หรือว่าน้ำใช้ไปแล้วตัวหนึ่ง
น้ำ นี่ มันเป็นสีตั้งแต่แรกเลยนะ
น้ำไม่ค่อยมี นี่ตัวนี้ชื่อน้องเฉาก๊วยโอ้ยเฉาก๊วยเฉาก๊วยดิดดินเฉาก๊วยดิดดินอันนี้เป็นพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกค่ะพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกกดติดตามแล้วน่ารักมากขอบคุณมากๆเลยนะคะอันนี้เป็นพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกค่ะ โอ้ย เฉาก๊วยดุเหรอโอ้ยเฉาก๊วยดุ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 
ยุบเสียงคือหาย ยุบเสียงคือหายเลยไม่ดูแล้ว
เฉาก๊วยดุเฉาก๊วยดุมาก ขอดูการ์ตูน มาอีกแล้ว การ์ตูนอะไรอ่ะ
ไปดูการ์ตูน
อยากเป็นหมาครับทำไมอ่ะขอเหตุผลของการอยากเป็นหมาหน่อย ขอเหตุผลของการอยากเป็นหมาหน่อยค่ะขอเหตุผลของการอยากเป็นหมาสัก3ข้อได้ไหมหรือว่า1ข้อก็เพียงพอแล้ว ขี้เกียจอาบน้ำหรอ หรือว่ายังไง
เพราะว่าดูเหนียว
<laughs> ภาพมันไม่ชัดหรอ เฮ้ยทุกคนภาพมันชัดป่ะทำไมเราดูอีกเครื่องนึงคือมันไม่ชัดเลยอ่ะ มันไม่ได้เลยอ่ะอีกเครื่องนึงอ่ะคือภาพมันแย่มากเลยทุกคน
ที่สัญญาณเคยหน้าหรือเปล่า
แต่ว่าใช้เน็ตบ้านนะ
อันนี้ฝนตก
ภาพเป็นยังไงอ่ะทุกคนบอกหน่อยได้ไหม บอกฉันหน่อยได้ไหมว่าภาพมันเป็นอย่างไร มีคนดูอยู่แค่5คน
จาก5ก็เดี๋ยวเป็น500
สาธุนะ
ภาษา
อ๋อไม่ได้ใช้ Wi-Fi บ้าน เบลอเบลอเหรอโอเคโอเคเดี๋ยวใช้ Wi-Fi ก่อนนะ
ไม่บอกเปิด
อ่ะ ดีขึ้นปะดูดิดูดิน่าลองดูให้หน่อยดิว่าดีขึ้นปะ
ดีขึ้นกว่าเมื่อกี้อะ
ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม
บอกว่าดีของ
เอาไปไหนแล้วอ่ะคนที่บอกว่าอยากเป็นหมานี่คือเหตุผลที่อยากเป็นหมาคืออะไรหมดแล้วหน้าที่หน้าทำไว้อะ
โอ้โหอะไรกูแบบไม่ได้
ได้ยังดีขึ้นยังเอาตรงนั้นนั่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 น
สงสัยกินข้าวกินข้าว
ว้ายเร็ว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  โอเคแล้วจ้า โอเคขอบคุณอนุรัตน์มากเลยนะคะน่ารักมากเหลือคนเดียวแล้วคนดู ไปหมดแล้วไม่ FC ตัวจริงเลยอะอยากมี FC ตัวจริงกับเขาบ้างทำไงอะ ต้องทำยังไง ภาพโอเคแล้วตอนนี้คนดูไม่มีแล้วค่ะคนดูไปหมดแล้วไม่เหลือละ คือเราต้องทำยังไงอ่ะเราถึงแบบว่าสวัสดีค่ะใครเอ่ย จริงๆคนดูในนี้มันเชื่อถือได้ปะ คนดูในนี้มันเชื่อถือได้ไหมอ่ะ ว่าแบบ อะไรอย่างเงี้ย
เชื่อถือได้ไหมถามมา
เออ ไม่คือบางทีเราไม่รู้ไงว่าเขาดูอยู่จริงๆหรือเปล่า
เชื่อถือได้
แล้วมีคนดูอยู่หนึ่งคนแต่มีคอมเมนต์พร้อมกัน3คนนะ แล้วเป็นคนคนเดียวกันปะเนี่ย ไม่เคยไลฟ์สดในนี้เลยอะ คนใหม่เข้ามาแล้วไม่เห็นนะตอนนี้ยังมีคนดูแค่หนึ่งคนอยู่เลยอะ
สาม
เอาสามแล้วสามแล้วสามละ ไหนใครชื่ออะไรกันบ้างอะแนะนำตัวหน่อยดิอยากรู้จักอะ
เอามาชนได้ไหม
แล้วถ้าพรุ่งนี้ไลฟ์จะเข้ามาดูกันไหมเนี่ย ไม่ครับ แล้วเต้าหู้ ยุงเหรอน่ะ
ช่วงนี้ข้างนอก เว้ย
ฟังประหวานพูดนะเดี๋ยวปรับโหมดใหม่ก่อน อ่ะฟังประหวานพูดนะอ่ะประหวานพูด อะไรนะขอบคุณค่ะฟังชัดแค่นั้นแหละ ใครเป็นนักบินน่ะ พาไปเที่ยวหน่อยดิหน้ามาขยับขาตั้งกล้องมาหมดแล้ว พอเราไม่เช็ดแล้วมันเป็นพื้น ใครเป็นนักบิน
กินกี่ตัวละ
หมดละ ใครเป็นนักบิน
ไปเลยไม่ต้องมายุ่งตรงนี้เลย
โมก้าขา สรุปตอนนี้ไม่มีคนดูแล้ว
เฮ้ย คือไอ้ไง คืออะไรที่มันบอกว่า
ไปดีวะ
เต้าหู้
แป๊บนึงเดี๋ยวให้กินฝรั่งอ่ะ
เต้าหู้ หอมไปแบบ คืออะไรเหรอคือเสียงดาวแล้วตีไอ้นี่เหรอตีโมก้าเหรออืมอืมอย่างเงี้ยเหรอ
พูดมาชิบหาย พูดมาชิบหาย
นักบิน
นั่นแหละเหลือคนเดียวเลยไม่รู้ไปไหนหมดสงสัยไปบินมั้ง นักบินเขาไปบินอยู่แป๊บนึง จริงๆเมื่อก่อนตอนแรกมันมีตั้ง20คนน่ะไม่เคยไลฟ์ในนี้เลยอะไลฟ์ในนี้คนดูสูงสุดเท่าไหร่อะ ไลฟ์ในนี้คน มีหมากี่ตัว ประมาณ1 2 3 4 5 5กับ7เป็น12 12กับ3เป็น15 15 16 17 18 19 20ถ้าในบ้านเนี้ย20ข้างล่างอีก15เป็น35แล้วก็รอบบ้านอีก5ก็เป็น40 40เอามาได้ไงคืออะไรอ่ะ งงแล้วเนี่ยงงแล้วเนี่ย
เอามาได้ไง
ปลาหวานโหศูนย์คนอีกแล้วสัญญาณที่บ้านกากเหรอ
แต่ดูซิ น่าจะกล้าจริงแหละดูดิ
ผมชื่อนักบินครับอ๋อ
อ๋อก็นักบินบินไปไหน เอ้ยชัดแล้วรอบเนี้ย
ฮะ
ชัดแล้ว
มี FC ด้วย
ศูนย์คนอีกแล้วไปไหนอีกแล้วบินไปไหนอีกแล้วนักบินยังอยู่หรือเปล่า
เขาชื่อบินเหรอหรือว่าเขาชื่อนักบิน
เขาชื่อนักบิน
โอ้โห
มีความสุขนะนักบินได้ไหม
เออ คือจะ
กำหนดของ YouTube คือการดูจะเป็นพันคือยังไงอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ
ดีนะอ่ะไม่ใช่ดีอ่ะดีนะ
ดีค่ะพี่พลอย
อ่ะมันดีนะ
พี่พลอย
ก็เรียกมึงทำ
คือยังไงอ่ะการดูเป็นพันคือยังไงอ่ะอธิบายให้ฟังหน่อยดิ ล่าสุดตอนนี้คือพอขึ้นไลฟ์ปุ๊บง่วงเลย ง่วงทันทีเลยค่ะ ง่วงแล้วค่ะตอนนี้
มันชื่ออะไรเก๊กควยเหรอ
ไปเอาลูกลิลลี่ใส่ตะกร้ามาดิมันกินนมอยู่ปะ กินนมอยู่ลุยแพร
ไม่ได้กิน
ลุยแพรลุยแพรไม่ได้กินนมนะเอาลุยแพรมาดิ โอเค น่ารักจังอุ้ยไม่ได้ดูคนดู
เก้าคนละ
<laughs> ไม่ได้ดูคนดู เห็นไหมมันสีขาวๆอ่ะ ใช่เน็ตไม่ค่อยดีอ่ะบ้านอยู่ในป่า
มันธรรมชาติ
หมอนัดดูอาการแล้ววันนี้เป็นไงบ้างคะพี่พลอยทั้งวันวันทั้งวันวันนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพาลูกแพรมาดูนะไอ้อ้วนเมื่อกี้เขาถามว่ามีหมาทั้งหมดกี่ตัวเราก็เลยลองนับดูนะณตอนนี้40บนบ้านนะ20ล่าสุดคือบนบ้านนะเยอะกว่าในฟาร์มข้างล่างละบนบ้านนะเยอะกว่าในฟาร์มข้างล่างละ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นี่ไอ้อ้วนนักบินยังอยู่โอเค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  <laughs> รายงานตัวด้วยนะนักบินยังอยู่ใช่ปะหมาน่ารักจังอ่ะเอาหมาน่ารักจังอ่ะ นี่ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนใช่ใช่แล้วค่ะอันนี้คือแก่งกระจานบ้านเฟรนช์บูลด็อกนะคะคือจริงๆของเราเนี่ยจะแตกต่างจากที่อื่นตรงที่ว่า ไอ้อ้วนไอ้อ้วนเอาอะไรไอ้อ้วนเอาอะไรไอ้อ้วนไอ้อ้วนขี้บ่นเนาะ ดูไอ้อ้วนดูไอ้อ้วนดูไอ้อ้วน อันนี้ไอ้อ้วนน้อยนี่ไอ้อ้วนน้อยอันนี้ไอ้อ้วนน้อย อันนี้ไอ้อ้วนน้อย
ต้อง
อธิบายจากการดูเป็นพันคือคนที่เข้ามาดูจะได้ถึงพัน มากกว่าพัน ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีอ่ะ
เหมือนพูดภาษา AI อะ
พูดภาษาไทยได้ไหม ป้าหวานเสียงดังอ่ะ
อุ้ยโทรแล้วโทรแล้ว
โทรหาใคร
งานแม่งใหญ่อย่างกับเยี่ยว
โทรหาใครไอ้อ้วน ไอ้อ้วนดูไอ้อ้วนดิ ไอ้อ้วนเดี๋ยวดิไอ้อ้วน
หมาขี้ได้นะหน้าข้างกรงแล้วนะฝั่งเนี้ย
ดูไอ้อ้วนดิ ชื่ออะไรดีเราอะ ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน ดูไอ้อ้วนดิ ไอ้อ้วนไอ้อ้วนน่ารักจังเลย จุ๊บก่อนจุ๊บ ไอ้อ้วนน่ารักจังเลยดูดิ
ไหนขี้ของกันอะ
ดูดิ
ไปเลยได้ปะ
มันคือเห็ดมันคือ
น่าเอาขวดนมสีขาวอะใส่นมไอ้นี่ได้ไหมแล้วก็มาป้อนลูกไอ้แผลเดี๋ยวพี่ป้อนเอง อุ้ยดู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  ดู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 ไอ้อ้วนเนี่ยอ้วน สรุปว่าคนไปหมดแล้วเมื่อกี้นี้
นม
ไม่ขวดนมสีขาว
มันเหลืออยู่แค่นี้เลยเหรอ
ดมดูเสียบอ่ะ ไอ้อ้วนหิวนม
มันไม่เสียลองดมดูก่อนนะ ไม่เสีย
ก็เอานมเนี้ยใส่ เอานมเนี้ยใส่
เอาช้อน
เดี๋ยวอ้วนแป๊บหนึ่งอ้วนแป๊บหนึ่งเนี่ยอ้วนตัวเท่าพี่ๆแล้วอะอ้วนตัวเท่าพี่ๆแล้วอะ
ไม่ใช่เท่าแล้วเท่าไอ้เนี่ย มันสดน่ารักอะหน้าเหมือน
เจ็บปะเนี่ย
หน้าหวาน
มีแต่ตัวน่ารัก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งกูตัวนี้ต้องตัดเล็บแล้วเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอาให้กิน
หน้าละมุน
แป๊บหนึ่ง มันชอบตัวนี้ตัวนี้น่ารักมาก ผมอยู่101บ้านเราอะเคยไปส่งหมาที่101ประมาณ2ตัวด้วยกัน2ตัวไปส่งที่โลตัส101
พอปะ
น่าจะพอมั้ง
คือหนึ่งละ
ลองดูก่อนเลย พอแล้ว ลองป้อนให้อ้วนกัน
ใส่นมปะ
ไม่ต้อง
มันไม่ได้ติด
<laughs> อ้วนอ้วนจะกินนมแล้วอ้วนจะกินนม
อ่ะ
เออมันต้องเน็ตดีมากๆเลยใช่ไหมถ้าแบบว่าไลฟ์สดของ YouTube อะ คือเขาคอมเมนต์กลับไปเยอะและเป็นเน็ตบ้านพี่ไม่ดีครับก็เลยไม่มีครับไม่มีคนดูอย่างเงี้ยหรอ
ใครร้องอะลูก
น่าเด็กพวกนี้เข้ากรงกันไปพวกเนี้ยอย่าโยนนะเก็บให้ดีนะเขาเก็บกันหมดแล้วนะ
เก็บไว้ไหน เก็บไว้ไหนอะ
กล้องมัวอีกแล้วเหรอเป็นที่เน็ตมั้ง เป็นที่เน็ตมากกว่า
เราเก็บไว้ไหนอะ
ก็ตัดไว้ดิตัดแล้วก็ตั้งพับๆไว้
เก็บไปขายแล้วเหรอ
ยังมัวอยู่ไหมกล้องยังมัวอยู่ไหม มันตั้งข้างล่างไม่ได้หรอกหน้ามันเปียกมันต้องเอาไว้บนบ้านนี่แหละ
ไว้ ที่พี่ดาไปกล่องไว้อะ
ฮะ
แกกล่องไว้อะ
กองอะไรไว้อะ
กล่องไม่ใช่เหรอ รวมเป็นกล่องอะไรใส่อะไร
ไปโยนใส่ในกล่องข้างบ้านของไอ้ปุ๊กลุกกันนะ จะแย่งน้องกินนะดิเนี่ยจะแย่งน้องกินเนี่ย นักบินยังไม่ออกโอเคโอเคนักบินยังอยู่
ใช่ไหม
<laughs> ศูนย์คนแล้ว นักบินช่วยเราด้วยศูนย์คนแล้ว
นักบินอวกาศ
เฮ้ยน่าเหนื่อยเนาะจากปกติเคยไลฟ์คนดู23,000นะปกติฉันไลฟ์นะคนดู
เอามาก็โบใช่ไหม
เยอะมากคนดูฉันคือแบบ2-3 หมื่นอะ ไลฟ์ทีนึงอะเมื่อก่อนนะยิ่งเมื่อก่อนนี่คือแบบแตะแบบยอดรวมแตะเป็นหลักแสนเลยนะ ตอนนี้ไม่มีใครเข้ามาชมลูกฉันได้เลย AI มันแบบ
คือร้องอย่างคุณลงไปเลยอะ คือโวยวายแม่มันเลยอะ
<laughs> หน้าลงไลฟ์ให้หน่อยดิไปแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่ เป็นกากบาทอะ